Hi Hello สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูนะคะ ก็จะมาแนะนำคำศัพท์นะคะคำใหม่นะคะสำหรับสัปดาห์ที่ สิบ นี้นะคะ ไปดู ห้า คำแรกกันเลยนะคะ
Cake C A K E cake ขนมเค้ก Cake C A K E cake ขนมเค้ก Candle C A N D L E candle เทียนไข Candle C A N D L E candle เทียนไข Car C A R car รถยนต์ Car C A R car รถยนต์ Cat C A T cat แมว Cat C A T cat แมว Chair C H A I R chair เก้าอี้ Chair C H A I R chair เก้าอี้
Goodbye แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ